ตีอยู่
รับ รับ job หลาย job มาก
อ่ะ เขาอยู่ที่ไหนเขาอยู่ที่ไหนเขาอยู่ที่ไหนอยู่
พูดได้หรอ พูดได้หรอ
หยอกหยอก
นี่ดูแลตั้งแต่โอ๊ตปราโมทย์ยังแบบตั้งไข่เดิน
อุ้ย เป็นเรื่องแล้ว
อยู่แกรมมี่อยู่แกรมมี่ปีแรกอะนี่ดูแล
จนตอนนี้จนตอนนี้ จนตอนนี้เป็น ซี อี โอ อ่ะอ้าว
อ่ะ
อ่า ซี อี โอโคตรฟูอ่ะอ้าว
ก็ยังตามมาแต่ถามว่างานนี้งานออฟฟิศเหรอไม่ใช่ไม่ใช่อย่าอย่าไปพูดเสียงดัง
ไม่ใช่ เอาไลฟ์สดก่อนไลฟ์สดเอาไลฟ์สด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 
เอาเหรอไม่มันก็คือมันก็จริงส่วนหนึ่งของงานของเขา
ส่วนหนึ่งของงานอ่ะพี่โอ๊ตอ่ะล่าสุดเลยอ่ะตอนคอนเสิร์ตเพิ่ง
ครับ
คอนเสิร์ต
ตันไฟตันโอ้สนุกมากพี่ๆได้มีใครได้ไปดูไหมครับโอ้โหสนุกสุดๆแล้วก็
เสร็จไปเออกระแสดีมาก อืม
enjoy มาก ผมว่ามันครบรสมันทั้งสนุกทั้งซึ้งทั้งเศร้าทั้งโอ้โหทั้ง คือบรรยากาศมันอบอวลไปด้วยความสุขทั้งนั้นเลยแล้วก็ ดีใจแล้วก็ยินดีกับทุกคนที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในงานครับคืองานดีๆแบบนี้เราก็ ทุกคนแบบตั้งใจมากกว่างานมันจะออกมาแล้วทุกคนชอบขนาดนี้
อืม
แต่เห็นว่าไม่สบายเพราะว่าพี่
หนักมากครับ
อืม
จริงๆแล้วก่อน คอนเสิร์ตสองสัปดาห์ผมไม่มีเสียงเลยไปซ้อมอ่ะผมซ้อมอะไรไม่ได้เลยได้ได้แต่งับปากเนื้ออย่างเดียว
เออ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ซ้อมเต้นได้เท่านั้นเพราะว่าเสียงไม่มีเลยเพราะว่าเป็นแผลในกระเพาะแล้วก็
อืม
คออักเสบก็คือจริงๆแล้วคอนเสิร์ตทั้งสองวันทั้งรอบ
อ่า
run through กับรอบจริงอะผมก็ต้องฉีดยาเพื่อจะประคองให้ร้องได้
โอ้เฮ้ยอันนั้นขนาดเสียงไม่ค่อยมีนะครับนั่น
อันนั้นอันนั้นฉีดยาจริงฉีดยาฉีดยาสองวันเลยครับสองวันวันละเข็มเพื่อ
โอ้โห อืม
กังวลไหมพี่กังวลไหมครับตอนจะเข้าคอนเสิร์ตจริง
จะประคอง ไม่กังวลเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าเพื่อนรอบๆตัวผมเป็นบุคคลที่ยอดเยี่ยมแล้วก็เขาจะ
อ่า
support กันไม่ว่าจะเป็นนนท์เป็นโจอี้เป็นพี่ป๊อปหรือแม้กระทั่งแขกรับเชิญทุกคนอ่ะผมรู้สึกว่าเขามาด้วยความสนุกมาด้วยแบบความที่เขาอยากจะเล่นกับเรา enjoy กับเราแล้วก็มันก็ทำให้คอนเสิร์ตมันออกมาดีก็เลยทำให้ความกังวลมันลดลงไป
ในใน part ที่เราต้องฉีดยาขึ้นไปพี่มันมีจุดจุดไหนหรือแบบที่อะไรมันรู้สึกแบบแปลกๆไปไหมเสียงเราหรืออะไรมีไหม
เอาเอาแปลกตั้งแต่ตอนฉีดแล้ว <laughs> คือมันมันฉีดสเตียรอยด์เนาะมันก็ยามันรุนแรงมันก็ทำให้เราแบบ
เออ
เขาเรียกอะไรอ่ะมันจะมันจะวูบวาบอ่ะ
ออกเสียงไม่เหมือนกันเออ
มันจะวูบวาบอ่ะมันเหมือนร่างกายเราจะภูมิคุ้มกันมันจะเบี้ยวๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หน้าจะร้อนๆเหมือนจะเป็นไข้
อืม อ๋อ
ตลอดเวลาก็ต้องประคองตัวเองให้ให้อยู่รอดแล้วมันคือคนจะรู้สึกว่าเล่นคอนเสิร์ตก็แบบ just เล่นคอนเสิร์ตนะจริงมันไม่ใช่นะมันเราต้องจำ blocking
อ่า
เราต้องจำสคริปต์แล้วก็จำว่า part ต่อๆไปเราต้องทำอะไรออกตรงไหนพูดอะไรร้องอะไรมันมันหลาย part มันก็เลยทำให้กังวลบ้างแต่ว่า
อืม
ก็ผ่านไปได้ด้วยดี
อืม
แต่พี่โอ๊ตเขาก็ชมเลยว่าเป็นเหมือนยอดมนุษย์คนหนึ่งที่แบบว่าก่อนหน้านี้ตอนซ้อมไม่มีเสียงเลยพอพอขึ้นปุ๊บปั๊บเลย
ไม่เสียงเลย ยาฮะยา ใช่ฮะใช้ยาประคองเอานะครับแต่ว่าก็
เออ
ก็มันก็ ผมว่ามันถึงเวลานะโชว์มัน must go on อยู่แล้วเราเป็นศิลปินเราก็ต้องทำเพราะว่าทุกคนที่เขาซื้อบัตรมาเขาต้องการดูโชว์ที่ดีฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราต้องตอบแทนทุกคนที่มาโชว์มาดูโชว์ของเราให้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
หลายคนบอกว่าชอบมากซิกแพคคือสร้างมา เดี๋ยวเลย
จริงๆอันนั้นผมถอดเสื้อมาผมเป็นแบบนั้นนะแต่หลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเสื้อแบบโฟมหรือเปล่าเป็นเสื้อฟองน้ำหรือเปล่าแต่ไม่ใช่จริงแล้ว
เออเออเออ
อันนั้นหุ่นจริง
อันนั้นหุ่นจริงอันนั้นหุ่นจริง ซ่อนรูป ซ่อนรูปเป็นเป็นผู้ชายในเสื้อกิฟต์อยู่แล้ว
ไม่แล้วตอนนี้อย่างอย่างตอนนี้ไอ้ภาพอะไรอย่างเงี้ยคือหายดีหมดหรือยังยังเลยเหรอ่ะ
ยังไม่หายเลยครับคือตอนนี้ก็ยังทานอาหารก็ยังแสบท้องอยู่ แล้วก็โอ้จริงๆแล้ว
อืม
เดือนนี้ผม นี่นี่ผมเสร็จตันไฟตันแล้วเดี๋ยวมีคอนเสิร์ตอีกสองสัปดาห์สามสัปดาห์ต่อกันแล้วก็ต้องซ้อมแล้วก็งานก็ยังต้อง run อยู่
แล้วพรุ่งนี้ดู
คุณหมอบอกว่าก็ถ้าคุณยังไหวอยู่ยังไม่ตายคุณปราโมทก็ทำงานให้เต็มที่ครับ เดี๋ยวคุณหมอจะใช้ยาประคองไปเอง
ใช้ยามัน
อาจจะเป็นสเตียรอยด์ที่พี่บอก
จะจะพักจริงจังไหมอ่ะอยากจะพักจริงจัง
เออแต่ว่าแต่ผมจริงๆผมไม่อยากฉีดบ่อยแต่ว่าอันนั้นมันจำเป็นจริงๆแต่ว่าพอคอนเสิร์ตหลังๆอ่ะผมก็จะเป็น guest แล้ว
เออ
มันก็อาจจะไม่ได้
ไม่หลัง
ขนาดนั้น
โฮทั้งคอนเสิร์ตอ่ะเราอาจจะไม่ต้องต้องใช้ยาถึงหนักขนาดนั้นแต่ว่าอันนั้นมันจำเป็นจริงๆเพราะว่าถ้าไม่จำเป็นอะผมไม่อยาก
แต่
ไปใช้สเตียรอยด์อยู่แล้ว
ไม่ได้มีเอฟเฟกต์หรือว่าอะไร
อืม
มีเอฟเฟกต์อะไร แรงรุนแรงใช่ไหมคะ
ผมว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนก็ฉีดแล้วหน้าบวมอย่างผมก็จะเป็น feel เหมือนอาหารไม่ย่อยอะไรแบบนั้นบางคนก็โหมันคือมันแล้วแต่ครับแล้วแต่ว่าแต่ละคนฉีดไปแล้วมันมีผลข้างเคียงอะไรยังไงบ้าง
อืม อย่างนี้เรามีเล็งไว้แบบว่าอยากจะหยุดพักสักอาทิตย์ไหม
โอ้พรุ่งนี้แต่ผมอยากหยุดพรุ่งนี้เลยผมไม่ผมไม่ได้พักเลยเพราะว่าผมเสร็จเนี่ยแล้วเดี๋ยวผมต่อแล้วก็มี
เออ
งานในช่องเนาะที่ต้องถ่ายเมื่อวานก็เพิ่งปล่อยรายการใหม่ไปแล้วก็มีซิทคอมอีก
อืม
ซึ่งซึ่งมันก็จะอย่างเงี้ยครับมันก็จะเสร็จคอนเสิร์ตใหญ่ซ้อมคอนเสิร์ตใหม่แล้วก็เล่นแล้วก็ทำงานที่เรามีจบคอนเสิร์ตนี้แล้วก็ต่ออีกคอนเสิร์ตนึงจบคอนเสิร์ตนี้แล้วก็ต่ออีกคอนเสิร์ตนึงอยู่อย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนี้ตารางงานผมมันน่าจะไป
อืม
น่าจะกุมภาปีหน้า
โอ
แล้วคือในปีนี้เต็มเต็มหมด
้ อืมแล้วอีกหนึ่งเรื่องราวของ
ก็คือเหมือนเห็นแวบๆมาว่า
ในคอน
ในคอนหลุดมา
เออมีหลุดมานิดนึงเรื่องแบบมีแผนอยากมีลูกกับคุณคาริสาหมายถึงว่า
ไม่
กับหมายถึงว่าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มีแฟน
คาริสา
เออ
แอม
แทงเราอาร์มเรายังไม่มีแผนตอนนี้โอ้โห
แทง อ่า
เอาพูดจริงๆล่าสุดเออ หมาที่บ้านผมอะน้องทองกวาวไม่สบาย
เออ
โหเรายังลำบากเลย คือป่วยหนักมากเหมือนน้องแบบหมอนรองกระดูกแบบ แบบปลิ้นนิดนึงอะไรเงี้ย โหน่าขนาดยังไม่ใช่ลูกเรานะเรายังแบบจะเป็นจะตายเลยผมต้องต้องต้องบีบคิวออกมาเพื่อจะพาแบบหมาเราไปหาหมอรู้สึกโหนี่ขนาดเรายังไม่มีลูกนะเรายังห่วงขนาดนี้เลยถ้าวันหนึ่งมีน่าจะห่วงมากกว่านี้อีกก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้ น่าจะยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมเพราะว่าผมเองทำงานเยอะมากผมทำงานผมทำงานเยอะจริงเยอะจน หน้าพ่อหน้าแม่ผมไม่เห็นเลยผมเห็นหน้าแม่คือในงานวันคอนเสิร์ตอะ แล้วก็เนี่ยหลังจากคอนเสิร์ตก็ยังไม่ได้เจอหน้าแม่อีกเลยมันเหมือนแบบเรา ร่างกายเราต้องทำงานตลอดเวลา
ได้มองแบบว่าเห็นจุดตอนที่เรามีลูกไหมหมายถึงว่าแบบ
เห็นผมอยากมีครอบครัวผมอยากมีลูกผมอยากไม่งั้นผมจะทำงานทุกวันนี้เอาตังค์ไปให้ใครถูกไหม คือคือเราทำเพื่อเราจะรู้สึกว่าเราจะได้ให้ลูกเราอะสบายเพราะว่าเอ่อในทุกๆวันนี้เราก็ต้องยอมรับนะเราอยู่ในโลกที่วันนี้ค่าเทอม แบบบางทีอินเตอร์เป็นล้านอย่างเงี้ยมันก็เราก็ต้องทำงานเพื่อจะเก็บเงินเอาไว้เพื่อจะดูแลนอกนอกจากลูกของเราอ่ะมันหมายถึงว่า
เออ เออ
community ของเราด้วยเพื่อนๆของเราด้วยหลายๆคนก็ต้องช่วย
อืม
แบบหิ้วหิ้วกันไปพยุงกันไปครับ
แต่แต่ถ้าถ้าเกิดมีขึ้นมีจริงๆมีอะไรแบบนี้จะมีกังมีความรักมีความกังวลอย่างที่บอกตอนเมื่อกี้น้องหมายังกังวลเลยนะ
กังวลเออเนี่ยผมยังรู้สึกโอ้โหถ้ามีลูกผมทำไงวะเนี่ย งานเงินคงเละเทะหมดแน่เลยขนาดขนาดหมาเราไม่สบายผมยังแบบเสร็จงานแล้วรีบกลับบ้านเลยเพราะว่าต้องกลับไปดูเพราะตอนนั้นหนักมากตอนนั้นคือ โหตัวสั่นแล้วก็ กินอาหารไม่ได้ต้องต้องอุ้มเลยอ่ะหมอห้ามเดินอะไรเงี้ยเพราะว่าเพราะว่าเจ็บหนัก
ตอนนี้ก็เลยก็คือไม่ได้มีแผนแบบนั้นจริง
ตอนนี้ยังครับตอนนี้ยังคาริสาอามไปฟัง คาริสา
อ่ะฝากอะไรถึงคนนี้คาริสาหน่อยสิถ้าแบบเอ๊ะ
เออ
ผมรออุ้มลูกคาริสาอยู่ครับ
<laughs> ต่อโยนเลย
ผมแทงกลับไปเลย
เออเออ
เออ
คนนั้นน่ะน่าลุ้นกับผมอีก
เอาเลย
คนนั้นน่ะน่าลุ้นกับผมอีกเขาเขาก็ดูมีความสุข
เออ
ฉ่ำๆเออก็
เออ
สุดๆ enjoy เวอร์
แล้วเราไม่มีหรอ
ผมทำงานผมทำงานยังไม่มีแผนเลยทำงานผมทำงานหนักมากจริงๆยืนยันคำเดิมผมทำงานหนักสุดๆ
เออ
ทำงาน spoil แฟน
ตอนนี้ผมไม่รู้จะ spoil ใครแล้วเพราะว่าเพราะคือช่วงผมรู้สึกว่าเดือนนี้ผมสุขภาพแย่มาก แย่มากแล้วก็เดือนนี้ผมไปหาหมอเนี่ยผมคิดว่าต้องมีสิบครั้ง จริงๆผมหาหมอ
ด้วยอาการเดียวกันเหรอ
ผมหาหมอ ตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมาประมาณสิบวัน แล้วก็ไปครั้งหนึ่งอ่ะ ก็เป็นหลักเกือบหมื่นเพราะว่าทุกครั้งผมต้องไปส่องกล้องเข้าไปที่จมูกเพื่อไปดูกล่องเสียงว่ากล่องเสียงเราเป็นยังไงเส้นเสียงเป็นยังไงอาการกรดไหลย้อนที่มาจากแผลในกระเพาะเป็นยังไงแล้วก็มี
อืม
ปลายเดือนที่ผ่านมาก็ไปวางยาสลบเพื่อจะส่องกล้องไปในกระเพาะ เพื่อไปดูแผลเนี่ยว่ามันเป็นยังไงเลย
ตอนนี้มีกี่โรคที่เราจะต้องรับ
ไม่รู้เลยฮะไม่นี่ตอนนี้เอาพูดจริงนะคือชีวิตผมมาประคองด้วยยาเลยคือตื่นเช้ามาเลขาผมมาเตรียมมีถุงยาหนึ่งถุง
ประกันต้องเข้า
มือละกี่เม็ด
มื้อนึงหรอเอางี้อย่างน้อยนะผมต้องกินยาทุกตอนเช้าอ่ะอย่างน้อยสามเม็ดทุกวันแล้วก็ในระหว่างวันถ้ามีอาการอะไรที่มันแทรกซ้อนขึ้นมาก็ต้องกินยาแบบประคองไปก่อน
ก็เลย
ต้อง manage เวลาพักไหมหรือว่าต้องรักษาจริงจังไหมไม่งั้นมันจะตุก
เออ
เอางี้ผมอะคุยกับคุณหมอผมถามว่าคุณหมอครับผมมีโอกาสที่คือคือตอนนี้เราแก่ขึ้นเนาะเราก็ร้องเพลงอ่ะมันก็ไม่ได้ performance ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมผมก็ถามคุณหมอว่าเอ๊ะผมจะมีโอกาสกลับไป performance แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ได้อีกไหมหมอบอกว่ายังไงก็ต้องหยุด ผมก็บอกคุณหมอว่าโอเคครับผมอยากหยุดแต่พอผมหยุดร้องเพลงอ่ะผมก็ต้องถ่ายรายการอีกพอผมหยุดถ่ายรายการผมก็ยังต้องประชุมงานที่เป็นงานในช่องอีก พอหยุดทุกอย่างแล้วโอเคน่าจะจบแล้วเดี๋ยวเริ่มปัญหาใหม่มาอีกแล้วพนักงานบอกว่าเอางานชิ้นนี้มีปัญหาต้องเอานั้นมาตรวจมันกลายเป็นว่าเราเองก็ไม่ได้ไม่ได้พักจริงๆมีมีคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตเนี่ยผมได้พักวันเดียว พอหลังจากวันหนึ่งที่พัก เมื่อวานผมก็เริ่มงานละ
อ่า
เนี่ยวันนี้มาวันนี้ก็อีกสี่งานนี่เพิ่งจะงานแรกเองเหลืออีกสามงาน
ยา กินกินยาเยอะขนาดนี้ก็ต้องหยุดดื่ม
ผมเอาจริงผมไม่ดื่มเลยครับ
อ๋อ
ผมเลิกดื่มมาน่าจะต้องมีหกเจ็ดเดือนแล้วผมดื่มน้อยมากยิ่งยิ่งพอเป็นแผลนะเพราะผมก็ไม่ดื่ม
อันนี้
แต่ว่าจริงๆแล้ว อันนี้บอกทุกคนก่อนนะผมจะดูสัมมาเลเทมอนผมเป็นคนไม่ดื่มผมดื่มน้อยมาก
อ่าอ่า
อ่า
ก่อนเล่นคอนเสิร์ตไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ผมไม่ดื่ม
อืม
หลังเล่นคอนเสิร์ตเมื่อก่อนมีดื่มบ้างแต่หลังๆดื่มไม่ได้เพราะว่าในวันรุ่งขึ้นเราต้องมีงานต่อ คือผมจะเป็นคนที่ไม่ดื่มขึ้นเวทีเลย
อ่า
ผมผมไม่ชอบ ผมไม่ชอบการที่เรามึนเมาเกินแล้วเล่นคอนเสิร์ตผมกลัวควบคุมตัวเองไม่ได้ผมอยากจะ
อ่า
โชว์โชว์ของเราอะให้
อืม
อยากมีสติ
มันอยู่ในร่องในรอยอยากมีสติพอไม่มีสติแล้วพอสนุกเกินไปอะ
อ่า <laughs> อืม
อันหนึ่งสนุกเกินไปมันอาจจะมีผลตามมาได้เราอาจจะพูดอะไรที่มันไม่ดีออกไปถูกไหมสองคือพอสนุกมากเกินไปเดี๋ยวกลายเป็นว่าเราไปติดสิ่งเนี้ยแล้วกลายเป็นว่าต่อไปผมต้องดื่มทุกครั้งก่อนขึ้นเลยผมไม่อยาก
อ่าอืมอืม
ผมไม่อยากไปถึงจุดนั้น ไม่ว่าจะเป็นทั้งยานอนหลับอะไรเอ่ยที่ต้องใช้อะผมจะใช้มันน้อยมากเพราะผมกลัวติด พอติดแล้วแล้วเราไม่ใช้มันแล้วเราอยู่ไม่ได้นอนไม่ได้เนี่ยเรื่องใหญ่เพราะว่า ยอมรับว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาผมนอนนอนหลับยากมากเพราะว่าเหมือนกังวลคอนเสิร์ตด้วยสุขภาพก็ไม่ดีงานอีกโหมันมันเหมือนทุกอย่างแล้วมันก
หลายรอบเหมือนกันนะ
ผมนอนตีสามอะตื่นเจ็ดโมง
เออ
เออ
แล้วตื่นเจ็ดโมงมานะคิดงานเลยแล้วนอนไม่หลับ
โอ้
แล้วก็แล้วก็ต้องตื่นมาดูทีวีแล้วก็
อัปเดตอีก
เหมือนแบบ กินอะไรที่มันแบบอุ่นๆเพื่อจะให้นอนหลับแล้วกลับไปนอนอีกทีนึงอีกสักสองชั่วโมงแล้วก็ทำงานต่อ
ใช้ยาใช่ไหมคะนอนหลับ
มีมีช่วงสัปดาห์ก่อนแบบต้นเดือนอะใช้บ้างครับแต่ว่าพอพอดีขึ้นก็หยุดแหละ
อ่า
ถือว่าปีนี้หนักสุดเลยไหมเรื่องสุขภาพ
หนักมากครับ แล้วก็ไม่มีวี่แวว <laughs> คือเวลาเจอเพื่อนเพื่อนบอกว่าเฮ้ยพี่โอ๊ตไม่เป็นไรหรอกปีนี้มันอย่างนี้แหละเดี๋ยวปีหน้ามันก็เบาเออแล้ว
อืม
พูดอย่างนี้มาหกปีแล้วไม่ไม่เคยไม่เห็นบีเบาเลยหนักขึ้นทุกปีแต่ว่าสนุกดีครับสนุกสนุกเพราะว่าเราเราเป็นแกนของเพื่อนๆทุกคนเนาะพอเราเป็นแกนของเพื่อนทุกคนนะ ก็ได้คุยกับเพื่อนๆทุกคนเสมอว่าบอกว่าไม่ต้องห่วงผมก็จะทำให้แกนนี้แข็งแรงเสมอเพื่อให้ไอ้ community ของเรามันแข็งแรงแล้วก็ดำเนินงานแบบเนี้ยไปต่อได้เรื่อยๆ
อย่างอย่างเรื่องหยุดดื่มอะค่ะเป็นเพราะคุณหมอสั่งหรือว่าเราคิดเองว่าเฮ้ยเราจะต้อง
ผมหยุดเอง
control ชีวิตไม่ให้มันไปก่อนเลย
จริงๆผมดื่มน้อยอยู่แล้วอันนี้ต้องบอกทุกคนก่อนทุกคนเห็นผมเหมือนผมผมเป็นคนแบบชอบดื่มผมดื่มน้อยมาก ผมเป็นคนไม่ค่อย เอาจริงผมเลิกดื่มไปตั้งแต่น่าจะสักอายุสามสิบแบบผมดื่มน้อยแล้วนี่นี่เกือบสิบปีแล้วผมเป็นคนแทบ
อืม
แม้ลุกจะไม่ได้ก็ตาม
จะไม่ดื่ม อะไรนะแม่ลูกจะไม่ได้ก็ตาม <laughs> คือคือดื่มเอางี้ถ้าสมมติว่าพูดเป็นความถี่อะผมดื่มนะเดือนละครั้ง
เออ
ผมไม่ได้แบบเป็นคนแบบวีคนึงสัปดาห์สองไม่ไม่ใช่แบบนั้น
เอาจากแบบ ก่อนอะไรแบบใน YouTube เลยก็ตามคนเขาจะเห็นภาพว่าพี่โอ๊ตต้องแบบเออ
ปาร์ตี้สายปาร์ตี้
ใช่เออคนรู้สึกอย่างนั้นแล้วคนก็จะชอบแบบมาเจอเวลาเจอหน้าผมอะพี่เอา
เออ เออ
ชวน
หน่อยป่ะ
เอาเออ
คือเราก็จะบอกว่าเออเฮ้ยได้นะพี่อยู่ในในบรรยากาศสนุกสนานได้แต่ว่าพี่อาจจะเป็นแบบดื่มหรือเต็มที่แก้วสองแก้วพอแล้วดื่มเป็นมารยาทพอ
อ่า อ่า
แล้วอาการไหนตอนนี้ที่อาที่หมายถึงว่าต้องระวังที่สุดพี่โอ๊ตในร่างกาย
ตอนนี้เหรอครับถ้าระวังที่สุดผมว่าน่าจะเป็นเรื่องคอเพราะว่ามันมันมันพอมันมันกระเพาะมันเป็นแผลเนี่ยซึ่งกระเพาะเป็นแผลเกิดจาก
มันเชื่อมกัน
ไม่เกิดจากพักผ่อนน้อย
อ๋อ
และเครียดพอเครียดเสร็จปุ๊บกระเพาะเป็นแผลพอกระเพาะเป็นแผลเสร็จปุ๊บร่างกายก็ยิ่งหลั่งกรดออกมาเพื่อจะรักษาแผลกรดก็ตีขึ้นมา มากัดกล่องเสียงอีกมันกลายเป็นว่าตอนนี้อาการทุกอย่างมันสัมพันธ์กันมันก็เลยต้องรักษาไปไปทีละ
อืม ค่ะ
step ทีละอย่าง
คิดไหมคะว่าขั้นไหนถ้าสมมติอาการมันหนักขนาดไหนแล้วเราต้องหยุดงานแล้วเอาจริงๆแบบ
หยุดเลย
เอาจริงๆนะครับผมหนักมาสักพักแล้ว แต่ผมหยุดไม่ได้ครับ
เออ
ผมก็บอกตามตรงจริงๆผมหนักมาสักพักแล้วแต่ว่าผมตอนนี้ก็คือยาประคองอันนี้เรื่องจริงเพราะไม่งั้น
อืม
ก่อนคอนเสิร์ตก็คงไม่ไปฉีดสเตียรอยด์เพราะว่าจริงๆสเตียรอยด์จะเป็น สิ่งสุดท้ายในชีวิตที่ผมอยากใช้มันผมไม่อยากใช้มันกลัวติดแล้วก็กลัวมัน
อืม
กลัวเอามันมันยามันแรงนะกลัวอายุเราสั้นลง
พี่ยศขออนุญาตไอ้แผลในกระเพาะเนี่ยถ้าเป็นเรื้อรังนานๆระยะเวลานานๆมันกลายเป็นโรคร้ายแรงมันเป็นตุ่มต่อเนื่องได้
ไม่รู้เลยฮะ น่าอาจจะเป็นได้นะ
หมอขู่อะไรมาไหมคะ
หมอเออบอกอะไรมา
หมอขู่อะไรไม่ได้เลยฮะ หมออย่าเพิ่งขู่ผม
เออทำงานก่อน
ผมก็แต่ว่าแต่ว่าโชคดีที่คุณหมอเอาเอาชิ้นเนื้อทุกอย่างในกระเพาะ ลงไปถึงลำไส้เลยอะไปตรวจหมดแล้วก็ทุกอย่างปลอดภัยไม่มีไม่ได้มีสัญญาณของการเป็นโรคร้ายหรือว่าอะไรแต่ว่าหมอก็บอกว่าก็ต้องพักบ้าง
อ๋อ
แม่ว่าไงบ้าง
โอ้แม่ด่าทุกวันแม่ไม่รู้เลยเรื่องแผลนะเพราะเดี๋ยวแม่ดูข่าวเดี๋ยวแม่รู้
นี่ไงรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
โดนด่าอีกไม่แต่ว่าแม่แม่จริงๆคุณแม่เป็นห่วงคุณแม่ไม่อยากให้ทำงานหนักแต่ว่ามันก็คือผมรับผิดชอบเยอะจริงๆแล้วก็มันก็กลายเป็นว่าเราก็ต้องต้องดูแลหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ได้ครับ ครับอีกหนึ่งสิ่งก็หลายคนฮือฮาเหมือนจะอั้นคุณคุณธรรมกับโคตรแมทเพิ่งออกมาเป็นไง feedback ดีมากเออ
โอ้ รายการใหม่สองรายการฝากด้วยนะครับละครคุณธรรมนะครับแล้วก็โคตรแมทนะฮะเป็นรายการใหม่ซึ่งซึ่งผมชอบผมผมชอบการทำงานของโคตรครูตรงที่ว่า
เออ
เวลาเราทำชิ้นงานอะไรออกไปอ่ะเราจะรอฟัง feedback จากคนดูด้วยซึ่งตอนนี้เราก็เก็บ
เออ
feedback ทั้งหมดแล้วก็พยายาม ค่อยๆโตไปด้วยกันปรับปรุงไปด้วยกันมันอาจจะมีบางอย่างที่มันตะกุกตะกักบ้างเพราะว่าเราไม่เคยทำงาน production ใหญ่ขนาดนี้มันก็ก็มีเรื่องบทมีเรื่อง การทำรายการเรื่องอะไรซึ่ง feedback ทุกอย่างขอบคุณทุกคนมากแล้วก็เราก็จะพยายามเอา feedback ทั้งหมดมาปรับปรุงให้รายการเรามันยอดเยี่ยมขึ้นครับ
อย่างอย่างโคตรแมทที่เพิ่งออกไปคุณก็ฮือฮากับพิธีกรเขากลัวว่าจะเป็นอุนเดโมอีกหรือเปล่า
ใช่ ไม่มี demo จริงๆจริงๆแล้วโคตรแมทถ่ายไป ผมคิดว่าน่าจะ หกเจ็ด อี พี แล้ว
ก็คือยัง
มีสต็อกแล้วตอนนี้ก็คือเป็นคุณอุ่นภาคภูมิ
อ๋อ
โอนภาคภูมิแล้วนะ
แน่นอน ไปทิ้งมันไม่ได้นะไปทิ้งมันไม่ได้เดี๋ยวมันก็จะน้อยใจกันเดี๋ยวหาเป็นพิธีกร
อ๋อ
demo อีกแล้วก็คุณอุ่นเขาก็ตอนนี้เพิ่งมีอุลตร้าแมนใน Netflix ด้วยเพิ่งลงไปก็เนี่ยครับก็จริงๆงานโคตรคูลมันก็ยัง
อืม
run อยู่เรื่อยๆ ปีหน้าก็น่าจะได้เห็นอะไรสนุกสนุกจริงๆปีหน้า มี plan ทำงานกับพี่ป๊อปสนุกสนุกด้วยให้รอติดตามกันจริงๆมันมีโปรเจกต์เยอะมากเลยแต่ผมทำอยู่คนเดียวครับคุณพี่
อ่า
ผมขอโทษจริงนะผมมือก็มีอยู่แค่นี้แขนขาก็มีอยู่แค่นี้อยากทำเยอะกว่านี้แต่ว่า
เราไม่กระจายงานให้ลูกน้องมั้งอะ
กระจายแล้วครับเคยกระจายอยู่ช่วงนึงช่วงที่ผ่านมาเละเหมือนกันนะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาผมไม่ค่อยเข้าออฟฟิศผมก็จะไปคอนเสิร์ตเยอะพอไม่เข้าคอนเสิร์ต กลับไปทีโอ้โห นี่ตอนนี้ agenda เป็นหางว่าวเลยที่ต้องประชุมว่ามีอะไรที่ที่มันไปเกิดแบบ defect ที่เราต้องไปเก็บบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ วันหนึ่งมันเป็นเจ้านายมันไม่มีวันหยุดอยู่แล้ว ใช่ฮะฝากบอกพี่ๆทุกคนเลยนะครับ
โอเค
เออวันหนึ่งวันหนึ่งพอเป็นเจ้านายคนแล้วมันหยุดไม่ได้จริงมันต้อง ตามล้างตามเช็ดกันดูแลกันไปเรื่อยๆครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
จ้ะขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อินเสิร์ตเลยป่ะ